ทาดาก็คือที่พักของเรานั่นเองนะ
โอ้ มาละเออ
เมนูมา
เนี่ยนี่ละ
มาเมีย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
ของเองเลยจ้ะ ลำงอ
อะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกับก้อยนะคะ ก้อยจะพาไปเที่ยว Ahsa Farmstay จังหวัดเชียงรายนะคะ ก้อยจะพาไปชมร้านกาแฟเจอร้านไหนเราก็จะลองแวะดูนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ฟาร์มเนาะว่าที่นั่นมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง แล้วเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่กองห้วยไร่ครับ
รถน่ารักมากเลย อึ๊กจึ๊ดอึ๊กจึ๊ด นี่คือร้านข้างในนะคะ แล้วเราก็เจอ ตรงนี้คือร้านกาแฟที่ก้อยถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปนะคะ ไปที่อำเภอแม่จันใช่ไหม
ใช่
อำเภอแม่จันนะคะ ไปที่ Ahsa Farmstay ค่ะ เมื่อไหร่จะถึง ถึงแล้ว Ahsa Farmstay น่ารักมาก ธรรมชาติมากนะคะที่นี่ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมาที่นี่ ที่นี่ได้รับรางวัลสถาปนิกสยามด้วยนะคะ แอบมีไก่ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ วันนี้ได้ทานข้าวซอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมตอนเย็นนะ อ่า ที่นี่ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศค่ะว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะ บรรยากาศดีนะ และนั่น ทาดาก็คือที่พักของเรานั่นเองนะคะ
อ๋อ ไฮโซ
นู่นเลย
หรูหรา
สถาปนิกสยาม Ahsa Farmstay วันนี้มากับรายการไปกับก้อยค่ะ
และอยู่กับแคร์กับพี่แอร์ค่ะ
ที่ Ahsa Farmstay แห่งนี้นะคะ เราใช้ชีวิตกันแบบ slow life ดื่มด่ำบรรยากาศ ชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมล้านนา ผสานวิถีของคนเหนือพื้นเมืองค่ะ บนเนื้อที่ แปดสิบ ไร่ รวมเทคนิคการสร้างบ้านของชาวท้องถิ่น เช่นการใช้ไม้ที่ลดการใช้ตะปู การนำไม้เก่ากลับมาใช้ใหม่ และความไม่ perfect เนี้ยค่ะ ทำให้พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น และเราสามารถอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติได้ มาแล้ว นี่วันนี้เขาเตรียมชุดหม้อห้อมให้เรานะคะ ดูรองเท้าซะก่อน นี่ นี่คือทุ่งนา หมุนก่อน คือทุ่งนาที่ เราอยู่ แล้วก็ตรงนู้นก็คือที่พักของเรานะคะ โอ้
โอ้ มาละเออ
เมนูมา อันนี้อะไรซ่าเหรอ
ซาดิบ อันนี้ลาบสุก
อันนี้ลาบมาเมีย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอ
บัวตอง ยอด
ของเองเลยจ้ะ
ย ดอกเอื้องสามก้อยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน
ดอกเอื้องสามปอยมาเกยเบ่งบานโบราณ
นี่คือผัก ที่เขาปลูกให้นะคะ และนี่ก็คือ มันม่วง อันนี้คือวัตถุดิบที่เราเอาไปทำกับข้าววันนี้
เก็บเองทำเอง
น้ำพริกอ่อง
แต่ไม่ได้ปลูกเอง
ใช่
พี่ก็มีบ้านอยู่แถวนี้แต่ลูกใหญ่หน่อย
มะเขือเทศจะลูกใหญ่ อันนี้คือ
มะเขือส้ม
มะเขือส้ม มะเขือส้มสีส้มๆค่ะ
นี่ นี่คือฟักทองที่ ปลูกกันเอง เก็บกันเอง
กินเอง
กินเอง
อืมคั่วพริกอยากอะ
ใส่หมู
คั่วไปผัดก่อนอ่า
แล้วเดี๋ยวก็ใส่มะเขือส้ม
อันนี้เราไปคั่วฝั่งนู้น
ทำครัวน่ะมันจะมีอย่างยาก บะกัวไฟบะกัวมีดว่านะ
มันยังมาแสดง
ครับหนึ่ง
แม่เนาะ ละไว้นี่ไฟไฟมันแห้งไฟมัน
อันนี้คือกิจกรรมตอนเย็นของเรานะคะ ทำกับข้าวกันเอง
อาหารเย็นของเรานะค
ใช่
เอาไปแช่ตู้เย็นนะพี่
ะ
เอาละไว้เลย
มาอะไรสีเหลือง
มาไฟ
เฮ้ ถูกแล้ว ผลไม้อะไรเสียงดังที่สุด
มะม่วงก่อนอ่ะจะได้เฮ่
ลองกองเฮ้
โอเคโอเคอันนี้อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
อันนี้มุกอันนี้มุกสดกะ
อ่ะ
ถูกสดถูกสด
ล้ำก็ ล้ำก็
อืมอะไร
อันนี้คือลีลากันปั้นบัวลอยนะคะ
ใครเอาข้าวสวยบ้างคะ
หนู
อุ้ย ปากกา
หนูเอาข้าวสวย
อ่ะ เด็กน้อยต้อง
อรุณสวัสดิ์ค่ะ กิจกรรมตื่นมาเช้านี้นะคะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ
พับกระทงค่ะ
เตรียมตัวใส่บาตรค่ะ
โอ้ยใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ทำไข่ปาล์ม
อย่างเงี้ย
ทำไข่ปาล์มพับกระทง
ไหนลองดูสิ
อันนี้ลงไป
สองชั้นใช่ไหม
ครับมันจะ ลนไป
อ๋อต้องล้น
ผมจะหอมนั่น
วันนี้กิจกรรมเช้าแรกของเรานะคะ เป็นการเย็บกระทง เขาเอาทำไข่ปาล์ม แล้วเดี๋ยวเราจะไปตักบาตรกันตอนเช้านะคะ พระยังไม่มา ได้แล้ว เสร็จยัง นี่ นี่ค่ะ ไว้ทำไข่ปาล์มนะคะ หยอดไข่ปาล์ม ที่ร้อนระวัง อ้าวเรียบร้อย ไข่ปาล์มฟูแล้วค่ะ นี่ ฟูเห็นชัดๆเลย พามาแล้วค่ะ ขี่ม้ามาน่ารักมากเลย
ผมต้องแทงเลยเหรอ
อืม อ่าจับกันจับจับ
หยิบดิเอาไม่หยิบเหรอ
นะคะ
อันนี้นะ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธ
แกะข้าวโพดให้เลย
ุ
ช่วยแกนทั้งอันนึง
แกะแกะเปลือกเขา
อ่าให้อาหารมาก่อน
ต่อกันดีต่ออีอีโคสิเออ
ต่อต่อต่อ วันนี้เราจะเดินทางไปอบสมุนไพรกันนะคะ หลังจากที่เราตักบาตร เสร็จเมื่อกี้กับหลวงพี่มนัสนะคะ เราถึงจุดอบสมุนไพรแล้วบ้านพักเราอยู่ตรงโน้น เราก็เดินเลาะคะนามา อบอันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
ขออนุญาต
อบอะไรอะสมุนไพรสุ่มไก่
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อุ่นดีค่ะแต่เย็นหน้า
คุยตุ๊ด
อบสมุนไพรสุ่มไก่ เป็นยังไงบ้างคะ ร้อน ตอนนี้เราอบสมุนไพรเสร็จแล้ว หน้าตึงมากเลยค่ะ ยิ้มไม่ได้เนาะ
ชั้นกลางทุ่งนา
สามสาวนะคะ ไปพอกขมิ้นหน้ามา
ตัว
ไปอบตัว
มียาดองไหม
ตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ออกจาก Ahsa Farmstay แล้วนะคะก็ฝากติดตามช่องของก้อยด้วยนะคะ ไว้ก้อยพาไปเที่ยวใหม่นะสำหรับเทปนี้ ก้อยก็พาเที่ยวพาชมบรรยากาศแบบชนบทธรรมชาตินะคะ ที่แยกออกจากเมือง แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับชนบทที่นี่ ฝากเทปนี้ด้วยนะ เทปหน้าฝากด้วยนะคะ กับรายการไปกับก้อยค่ะ บ๊ายบาย